มาครับ วันนี้เราจะมาซ่อมหูฟังกันนะครับ ตอนแรกเราก็บัดกรีไอ้ตะกั่วตรงที่ติดสายไฟออกก่อน เคี่ยวก่อนนะครับ โอเค เพิ่มตะกั่วครับ ให้กับหูฟังก่อน แล้วก็ให้ความร้อนตะกั่วที่ติดอยู่กับหูฟังก่อนนะครับ โอเค ติดแล้วครับ หาอีกข้างนึงเรียบร้อยครับ บัดกรีเสร็จเราก็มาลองเสียงก่อนนะครับว่าใช้ได้ไหมโอเคครับ เสียงดังครับ มีเสียงอยู่โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันครับ รูดครับ แล้วก็ดันเข้าไป เดี๋ยวต้องหากาวติดก่อนนะครับ เราก็มาติดกาวตาช้างก่อนนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ตรงขอบข้างนี่ครับอ่า เมื่อเสร็จแล้วก็กบเลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ รอกาวแห้งครับ